สวัสดีครับ ก็ทักทายกันตอนเย็นๆนะครับ นะครับ ทักทายกันตอนเย็นๆนะครับผม ก็ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ วันที่หกนะครับผมวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับผมนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีเดี๋ยวแชร์หน้าจอก่อน ทักทายกันกลางวันก็ทักทายไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาทักทายกันตอนเย็นอีกนะครับผม กดไปที่แอป Droprich นะครับผม วันนี้ รายได้จากการโปรโมทแอปเป็นยังไงบ้างมาดูกัน เข้ามาหน้าแรกนะอันนี้หน้าหน้าของอสินค้านะครับผมนะ เพื่อนๆสามารถที่จะช้อปปิ้งได้เลย ช้อปปิ้งหนึ่งชิ้นรับลิงก์ธุรกิจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ช้อปปิ้งสองชิ้นรับรับลิงก์ธุรกิจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแค่นี้เองใน Droprich ไม่มีอะไร ช้อปปิ้งครั้งเดียวจะไม่ช็อปเลยก็ได้ได้ลิงก์ธุรกิจมานะครับผมได้ลิงก์นี้มา แต่บอกเลยว่าสินค้าดีมากๆผมก็ช็อปเรื่อยๆนะครับผมนะ ช้อปปิ้งหนึ่งชิ้นได้ลิงก์ธุรกิจรับกำไรส่วนต่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช้อปปิ้งสองชิ้นสองแถมสองอ่ะมันจะมีโปรอยู่ เหมือนช้อปปิ้งหนึ่งชิ้นหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้ลิงก์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราช้อปปิ้งสองชิ้นเราจะได้ลิงก์ธุรกิจรับกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนผมเนี่ย เป็น บี โอ สังเกตตรงที่ ตรงนี้ สังเกตตรง บี โอ บี โอ เห็นไหม บี โอ เป็นปุ่ม บี โอ ใต้ใต้ชื่อ นะครับผมวันนี้ก็มีเงินเด้งมา แปดร้อยบาทนะครับนะโดยที่ ถือว่าไม่ได้ทำอะไรนะแค่ไลฟ์แบ่งปันความรู้ ซื้อสินค้าสองชิ้นครั้งแรก ตอนนี้กำไรก็อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับผมนะแล้วก็รายได้ก็เด้งมาแบบนี้ทุกวันวันละแปดร้อยบ้างพันบ้างเพราะว่าลูกค้าเรายัง ยังน้อยอยู่นะครับผมยังยังน้อยอยู่นะ โอเควันนี้ก็ จะมา ถอนเงินให้ดูถอนเงินให้ดูนะ ถอนเงินตรงนี้ให้ดู cash อ่า มันจะเข้าเงินแบบเรียลไทม์ไหมเดี๋ยวผมจะกดมาที่ กดมาที่ banking ออนไลน์ว่ามีเงินอยู่ไหมก่อนนะครับผมนะ กดมาที่แอป banking ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวให้ตรวจตรวจสอบเงินดู บัญชีนี้มีอยู่ห้าบาทนะครับผมไม่ค่อยใส่ในบัญชีของไทยพาณิชย์นะครับผมเดี๋ยวกลับไปที่แอป กลับมาที่แอปเลย ทำการกดที่ cash นะครับผมนะวันนี้มาถอนเงินให้ดู กดไปที่ cash ปั๊บอ่า กดที่ถอนนะครับผมนะก่อนอื่นเพื่อนๆต้องแนบ ไปตั้งค่าส่วนตัวก่อนไปใส่บัญชีธนาคารไปใช้บัตรประชาชนนะครับ เพื่อเสียภาษีนะครับผมเพราะว่าเราต้องเสียภาษีหน้าที่จ่ายเพราะเป็นแอปที่ ถูกกฎหมายนะครับกดไปที่ถอนนะครับผมนะกดมาที่ถอนปั๊บ เดี๋ยวใส่รหัสก่อนนะ ใส่โชว์ไปเลยไม่เป็นไรเขาจะมาลักมือถือเราได้ไง <laughs> ใช่ไหม ก็ผมแนบบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะแล้วก็กดวงเงินไปเลย ผมถอนได้อยู่ที่ ผมขอกดแค่ หนึ่งพัน ก่อนเลยกันนะครับผม หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนะครับผมโอเค หนึ่งพัน บาทเนาะ จะเข้าบัญชี เก้าร้อยสามสิบห้า บาท หักภาษีหน้าที่จ่าย หกสิบห้า บาทนะครับผมผมกดที่ถอนนะ กดไปเลย รอเลข โอ ที พี นะครับเดี๋ยวมันจะส่งมายังมือถือของเรา เพราะเป็นการล็อกสองชั้นนะครับผมเพื่อความปลอดภัยถ้าเกิดใครมา ขโมย จำเบอร์โทรเราได้จำรหัสเราได้เนี่ย เขาเข้าไปเขาต้อง มันต้องผ่าน โอ ที พี ด้วยนะครับนะ มันจะผ่านเลข โอ ที พี ด้วย
มองรอรอ
โอเคนะครับอ่าเดี๋ยว รอสักครู่
น่าย่านน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวบังไลฟ์สดแป๊บเดียว
เราจะรับได้อ่ะ
เดี๋ยวสองนาทีสองนาที
เจ้าหน้าที่เราบังว่า
อ่าโอเคนะครับ
เออเออ
สามเจ็ดเจ็ด สามเก้าห้า สามเจ็ดเจ็ด สามเก้าห้านะครับผม โอเคกด submit ไปเลยครับผม โอเคมีข้อความอบอกว่าถอนเงินสำเร็จนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดู กดไปเห็นไหมครับยอดเงินตัดไปแล้วนะครับผมนะ เหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทอ่า โอเคเดี๋ยวกลับไปดูที่แอป Banking Online นะครับว่าเงินเข้าหรือยังนะครับผม เดี๋ยว อ่า refresh สักหนึ่งครั้งก่อน ออกไปก่อน เดี๋ยวเข้าใหม่
ลูกว่าออกมาตัดผม
โอเคเห็นไหมครับเพื่อนๆ
ใจว่า
เห็นไหมครับเพื่อนๆ เข้ามาแล้ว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  โอเคกดไปเลย
เดี๋ยวคนบ้านโตเดียว
เข้ามาแล้วนะครับบอกเลยว่า
แล้วยังบังคับมา
ไม่เกินหนึ่งนาทีใช่ไหมครับผม ไม่เกินหนึ่งนาทีใช่ไหมครับเยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆโอเคนะครับก็นี่แหละ คืออ่าตอนนี้เราก็ ไป ทำงานอยู่กับบ้านวันละแปดร้อย หลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็เป็นไปได้นะครับกับ แอปช้อปปิ้งออนไลน์ดอกบริสนะครับผมนะ โอเคนะครับก็วันนี้ก็มาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆนะครับนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ รับรายได้แบบนี้ก็ ทักแชททักไลน์มาได้นะครับยินดีแบ่งปันนะครับนะ โอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย